สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับกับ Honda City เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ สีสวยเต็มนะครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคัน แม็กใหม่นะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพสวยๆสีสวยๆแบบนี้นะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันสามร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้สวยๆเลยครับ แม็กใหม่นะครับ ชุดแต่งรอบคันสีก็สวยเต็มนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบผ่อนได้นะครับ เน้นใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยภายนอกงามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยนะครับ หน้านี้ท้ายนี้สวยถูกใจหรือไม่นะครับ เนี่ยครับชุดแต่งสภาพงามนะครับกับโฉมปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นโฉม ไมเนอร์เชน นะครับ ดูสีดูภายนอกภายในสภาพงามๆนะครับ ไม่มีแต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆอย่างเดียวนะครับ ใครถูกใจสนใจโทรมาเลยครับ โทรเจรจาสอบถามสมาชิกที่อยากได้ใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น สำหรับรถมือสองผมก็ยังนำเสนออยู่เป็นประจำและยังคัดสวยๆมาฝากนะครับ ใครเข้าใจถูกใจก็โทรได้ครับ รายได้นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ แม็กสวยๆ สภาพดีๆ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเอกสารก็ครบนะครับ เข้าใจสนใจมาดูได้ครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานชิวๆนะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆ โดยประมาณแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ สี่ คน สาม คนไปได้ครับ นี่ครับใช้เดินทางนะครับ ฝนตกแดดออกไปได้ตลอดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ระบบไฟระบบแอร์พร้อมช่วงล่าง ก็พร้อมครับ นี่เลยครับ สวยหรือไม่ก็ลองพิจารณานะครับ สนใจไลน์ติดต่อมาได้ครับ โทรมาได้ครับ เน้นใช้งานสวยๆนะครับ จัดไปครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ หล่อๆเลยครับ หนุ่มๆ สาวๆ ชอบแนวนี้จัดไปนะครับ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัว เอส วี เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ รถดีๆ สภาพงามๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ยังชอบรถมือสองอยู่นะครับ ก็ด้วยสภาพด้วยราคา เน้นผ่อนสบายๆ เอาไปใช้งานอำนวยความสะดวก ก็จะราคาประมาณนี้นะครับ คัดไม่ได้เช็คไม่เป็นดูไม่เก่ง เราคัดและเช็คให้นะครับ พร้อมมากๆนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ Honda City ปี สองพันสิบสาม โฉม ไมเนอร์เช้นจ์ นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยครับ